สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ cr ผู้เกมเมอร์คนเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแจกเกมฟุตบอล PES สองพันสิบสอง ฮะ อันนี้นะครับ PES สองพันสิบสอง ครับ สิ่งแรกที่คุณต้องมีก็คือ EXFile Explorer กับ MEGA เอา M E M E MEGA ตัวนี้นะฮะ วี หนึ่ง นะครับ ถึงจะโหลดลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปให้ได้ ก็อันดับแรกคุณก็เข้าหลังจากดาวน์โหลดมาแล้วนะฮะ ก็เข้าไปที่ EXFile Explorer นะครับ เข้าไปที่แฟ้มที่เราดาวน์โหลดมานะฮะ น่าจะอยู่ที่ EXFile อ่า EXFile เออ น่าจะอยู่ที่ MEGA ดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้มันจะมีอยู่สองแฟ้มด้วยกันนะฮะ อืม อืม นี่นะฮะ จะมีสองไฟล์ด้วยกันนะครับผม อืม มันจะมีสองไฟล์ด้วยกันนะฮะ เป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ ก็อันนี้นะฮะ ก็ให้ทำการกดและติดตั้งไปนะครับผม ก็ให้ให้ทำการติดตั้งไปนะฮะ ติดตั้งแพ็กเกจนะครับผม ให้ทำการติดตั้งไปตามปกติเลยนะฮะ แต่ตอนนี้ผมไปติดตั้งไว้แล้ว ผมจะไม่ติดตั้งซ้ำนะครับ เมื่อคุณติดตั้งไปแล้วนะฮะ ให้เอาแตกไฟล์ตัวนี้นะครับ E P S สองพันสิบสี่ นะครับ แตกไฟล์นะฮะ แตกไฟล์เสร็จแล้วเอาไว้ใน Android นะครับผม แล้ววางไว้วางไว้ใน โอ บี บี นะครับ อ่า เนี่ยนะฮะ ย้ายแฟ้มตัวนี้นะครับ ไว้ไว้ใน Android โอ บี บี นะครับผม แล้วก็กดเข้าเกมตามปกติเลย เมื่อเข้าเกมอีกครั้งหนึ่ง มันจะให้คุณ อ่า คุณก็เปิดเน็ตก่อนนะครับ แล้วมันจะให้คุณดาวน์โหลดซ้ำอีกทีหนึ่ง เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เข้าเกมได้ตามปกติ แล้วก็ปิดเน็ตได้เลยฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับว่า
ใหม่ไปเลยนะฮะเลือกว่าเล่นฤดูกาลไหนยังไงก็เลือกไปเลยต้องไวนิดนึงนะฮะเวลาจำกัดไวนิดนึงเลือกทีมไปเลยยังไงยังไงนี่ฮะเด็กผีไม่ควรพลาดอยู่แล้วเอ้ยยังไงนะครับเลือกกันมาได้เลยนี่ก็ระดับความยากของเราสามดาวสองดาวหนึ่งดาวนะก็จะประมาณนี้เข้าเกมมา ก็ประมาณนี้นะฮะเลือกฤดูกาลทีม จัดไป
Alongside me, top analyst Jim Beglin.
โอเคนะฮะ เด็กผี
Hi, John. It's brilliant to be here with this fantastic atmosphere.
ประมาณนี้
I think we're in for a treat.
โอเคภาพในเกมก็จะประมาณนี้นะฮะ
Away we go then. And he shoots from there.
ซัดเข้าไปโอ้โห
Saved by the keeper.
เกือบเข้าแล้วครับ เยสเก้ นะฮะ ซัดเลยไปเลย
A long shot. It's a good save.
โอ้โห
Big opportunity this from the corner.
เตะมุมนะครับ
Good save.
โอ้โหนะฮะโอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ลองไปโหลดเล่นกันดูกันได้นะครับ นะฮะ ก็โอเคเป็นประมาณนี้นะครับก็ลองไปโหลดเล่นกันดูแล้วกันถูกใจชอบยังไงยังไงช่วยกดไลค์กันได้ด้วย ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ